สวัสดีค่ะพี่ขวัญแคซี่ค่ะตอนนี้ค่ะแล้วก็มาอยู่ในเกมมายคราฟอีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับไม้จ้า
เย
ยาฮู
้
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิด ลักกี้บล็อก กันอีกแล้วค่ะทุกคนซึ่ง ลักกี้บล็อก ในวันนี้นะคะ ชื่อ ลักกี้บล็อก ว่า ลักกี้บล็อก Diamond วู บูฮู
เย้หมาเพชรนั่นเองใช่ไหม
ใช่แล้วหมาเพชรนะคะทุกคนโอ้โหแล้วดูการสร้างของพี่ขวัญดิโคตรจะอลังการเลยดูดิเป็นน้องหมาแล้วแบบเป็นเพชรอ่ะทุกคนดูดิ
ตรงไหน ตรงไหนเนี่ย
โอ้โหจะเท่ด้วยโอ้โห โคตรจะเท่เลยโอ้ย
พี่ขวัญมาบังผมพี่ขวัญโลกเรามีพระอาทิตย์สองดวงแต่เมื่อไหร่อ่ะ
โอเคครับฮะ ไหนพระอาทิตย์สองดวง
นู่นน่ะ
มัน
นู่น
เออว่ะ มันเป็น Protector Pack ของมันไง
อ๋อ โอ้แล้วลัคกี้บ็อกอย่างใหญ่
โอเคครับใช่แล้วโอเคครับทุกคนซึ่งเราก็จะเล่นกันเหมือนเดิมนะคะรอบแรกก็คือแข่งนับแร่นั่นเองนะคะรอบที่สองก็คือต่อสู้นั่นเองโอ้โหใหญ่จริงว่ะ <laughs> ใหญ่จริงซึ่งลัคกี้บ็อกนี้ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะคะทุกคนก็เหมือนแบบเป็นการไฟไฟกันไปเลยอ่ะ
บอกแล้วใหญ่ ขวัญเนี่ยไปเล่นมาแล้วเหรอ
ไม่ก็เคยเคยเปิดมาแล้วไงมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่มันอาจจะไม่เวอร์เท่าแบบไอ้ลัคกี้บล็อกที่เราเคยเล่นน่ะอืมไป
รอบที่แล้วไงรอบที่แล้วนี่แบบ
ใช่ใช่ เปิดเลยแล้วกันว้าย ชิบหายแล้ว
โอ้โห
มันปิดยังไงอะ
ก็ปิดมอนไงปิดมอนไม่ได้เหรอพี่
อ๋อปิด monster ได้ไหมอ๋อ มันไม่หายนะสิอ้าว เออโอเคโอเคโอ้
<laughs>
มาถึงกล่องแรกก็วุ่นวายเลยอะเฮ้ย
มันกินพื้นไปด้วย
โอ้โห ไปเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
พี่ไปเปิดใกล้ผมดิเดี๋ยวพี่ทำผมตาย
เอาอย่าเอาอุ้ยอย่าบอกนะได้เพชรอะ
เฮ้ย
<laughs> วายวายไม่ได้เพชรได้รั้วอุ้ยอุ้ยเพชรหรือเปล่า
อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เพชรเหรอ
diamond wolf diamond โอ้ยมันไม่ใช่ diamond ไม่นับไม่นับเพราะมันไม่ใช่
อันนั้นนับไหมอ่ะ
diamond เราจะเอาตระกูล diamond เท่านั้น
ไดมอนด์บ๊อบอุ้ย โอ้ย
เราจะตระกูล diamond เท่านั้นเฮ้ยเดี๋ยวปิดให้โอเคเฮ้อฮ่า
โอ้ย เฮ้ยพี่ขวัญผมได้ชุดโหดแหละ
หุ้ยอะไรเนี่ยดาวดาวนี่คืออะไรอ่ะอ๋อเป็นไข่ทุกคนไหน
พี่สู้ผมไม่ได้หรอก อุ้ยเหล็ก
อุ้ยทำไมได้เหล็กแล้วอ่ะยังไม่ได้อะไรเลยเรายังไม่ได้แร่เลย
พี่ผมได้ชุดโหดด้วยแหละพี่สู้ผมไม่ได้หรอก
จริงวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่า
จริง
จะตายเอาอย่า
ไหนบอกว่าชุดโหดไงโอ้โห
หยุดเดี๋ยวนี้ อุ้ยเดี๋ยวพี่พี่เพชรพี่อันเบลเลอร์เลย
ไหนอ๋อเนี่ยเหรอ
พี่ลองโยนให้ผมถือดิ <laughs> ได้พี่ลองกด F <laughs> พี่ลองไอ้นี่ดิ
โอ้โห เม็ดเบลอไงเม็ดเบลอ เพชรเม็ดโต
พี่ขวัญผมมีอะไรมาให้
นี่มันคืออะไรอ่ะอ๋อนี่เค้กเหรอ ไม่หิวอะดิตอนเนี้ย
ฮะอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อย่านะคะ
อ่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมไม่ได้อะไร
เหมือนพี่จะได้อะไรที่มันเพิ่มค่าสถานะกระโดดกับบินนะเนี่ย
<laughs> ของเหรอ
เออ มันเหมือนเป็นของอะ มันเป็นไอเทมอะ
โอ๊ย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 ผมติด
เก็บอะไรไปหรือเปล่า เก็บอะไรไปหรือเปล่า ดูในตัวดีๆ
ผมติดสถานะผมติดสถานะ Wither สิบหกนาทีอ่ะ
<laughs> โอเค อุ้ย แกะหลากสี อะไรครับเนี่ย
อุ้ย
ผมยังไม่มีแร่เลยเนี่ย ขอแร่หน่อยเหอะ เดี๋ยวจะแพ้ไม้เอา กาแล็กซี่ไดมอนด์
อุ้ยโอ้โหผมได้ทองแหละเอ
กาแล็กซี่ไดมอนด์ เพชรกาแล็กซี่ คืออะไรวะขุดได้ปะ
นับไหมน่ะ
ไม่นับดิ เพราะมันไม่ใช่เพชรอะ
โอ้โหทำไมของมันไม่โหดเลยอ่ะ
<laughs> อะไรเนี่ย
เอาอาวุธอะไรมีปะเนี่ยพี่
มีดิ แต่เราเปิดไม่ได้เองอะ โอ้โห ดูดิ ดูมันถืออะไรเนี่ยถือกล้วย
อุ้ยโอ้โห emerald อีกแล้ว พี่ขวาน
เฮ้ยยังไม่เห็นได้แร่เลยอะ มันร้องอะไรอามาบานานะ เป็นเพลงเลยอะ
เอาใช่เหรอ
หายแล้ว ตายก่อนดีกว่า
ไดมอนด์ไดมอนด์วูฟเดน
เฮ้ย บานาเพลงบานาน่ามันอยู่ในหัวฉัน
<laughs>
<laughs> เอามันออกไป มันไม่ยอมออกอะ โอ้ย ต้องเปิดอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ย banana power อะไรล่ะ ไม่มีตอนเนี้ย ว้าย
สีสันใหม่ไงพี่พุเอ้ยพี่พี่ขวาน
ว้าย
อุ้ยเมาส์ผมเบิ้ลนะ เฮ้ย
มันหายไปละ เฮ้ย มันยังไม่หาย
พี่ขวัญ พี่ขวัญ ช่วยผมด้วย
<laughs> ลอยไปซะ เอ้ย เพลงนี้มันก็ไม่หายสักทีเนี่ย บาบานาน่าเนี่ยเออ
เออ
เออ ปิดปุ๊บเสียงหายเลย โอเค
พี่ขวัญ
เฮ้ย ไม่นะ damage เท่าไหร่อ่ะ
ไม่บอกหรอก
เอ้ย damage โหดแน่เลย อือว้ายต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 าย
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วย ด้วย อ่า
เออน่า เฮ้ย ทำไมเราไม่ได้ของดีเลยอ่ะทุกคน ว้าย
ขวานแล้วผมเต็มเลยนะ
ยังไม่มีแร่เลยอ่ะ จะแพ้ไม่ได้นะ จะแพ้ไม่ได้นะ part ที่แล้วนี่คือแบบว่าชนะขาดลอยเลยอะ part นี้จะแพ้ขาดลอยไม่ได้นะ
ขาดลอยอะไรผมพลาดเองต่างหาก
วาย ก็ถือว่าขาดลอยเลยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ขวัญตัวนี้ถ้ามีเพชรหนึ่งก้อนมาแลกดาบได้นะ
เอาเหอะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับทุกคน เราจะโยนเหรียญ coin เข้าไปนะ ลองดู โอมเพียงเพชรทองจงมา ว้า
โอ้
ย
โอ้โอ้
ว้าย
โอ้ โอ้โอ้
อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห ผมขออนุญาตปิดโดยด่วน
อุ้ย
เยอะเกินไป เปิดต่อ โอ้โห ทำไมลงแร่ไม่เห็นจะมาเลยเนี่ยเฮ้ย
อุ้ย
บ๊อบ บ๊อบ สวัสดีจ้ะบ๊อบ ไปก่อนนะจ๊ะบ๊อบ ไหนไปดูไอ้ไม้เปิดดิเป็นไง
พี่ขวัญนี่ถ้าพี่เพชรพี่มีเพชรหนึ่งก้อนมาแลกกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้แล้วเนี่ย
มันแลกอะไรได้
ดาบ
เฮ้ยเวอร์แลกไปแล้วเหรอ
อย่างผมยังไม่มี diamond เลย
อ๋อ ยังไม่มี diamond เนาะ โอเค
สมุดเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย อีกแล้ว อ่า โอเค ผมรอด แค่นั้นแหละ
อะไรอ่ะเงียบ
ไม่ นั่นไง เอ็นวิว
ไม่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 ของผมเอ้าเงียบเอ้าเงียบสองกล่องติดเลย
อ๋อ เออมัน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 เงียบหลายกล่องอยู่ บ้านสลาม
เอ้าหมู
อะไรวะเนี่ย ทุกคนยังไม่ได้ชุด ยังไม่ได้ของแบบ อะไร lucky lucky ทีม อะไรอะ ไม่เห็นจะฆ่าแล้วได้เลย อะไรวะเนี่ย ทุกคนยังไม่ได้แลกเลย อาวุธก็ยังไม่มีตายละ
โรแมนติกเฟรม
ตายละ จะไหวไหมเนี่ย วู้ วู้ ไอ้ไม้ มันนี่คือตัวไม้เนี่ยเหรอ
เอ้า
ชิบหายแล้วจำได้ปะนี่
จำไม่ได้
อ้า เด้งเข้าตัวไว้ด้วย
ถ้าถ้าผมจำไม่ผิด emerald ผมมีแค่สิบเอ็ดก้อนนะอันนี้ของพี่
โอเคเอาวะเฮ้ย อย่างอื่นต้องเด้งเข้าไปด้วยแน่เลยอ่ะเอ้ยอื
ไม่มีทองผมกับเหล็กเท่าเดิม
มโอเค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 ผมเชื่อใจคุณนะคุณอย่ามาเหลี่ยมใส่ผมนะ
อ้าวผม ผมพูดจริงๆ
โอเคโอเค
พี่ขวัญได้อะไรอ่ะ
ไข่มันเป็นไข่มันคือไข่ว้าย
โอ้ย อ่ะอ่ะปิด
ปิดไม่ทัน
ผมชี้
ปิดไม่ทัน
มันคือใคร
ขอโทษทีมันก็คือ monster ยังไงล่ะ
อุ้ยโอ้โห emerald เย่
monster ที่โคตรโหดอ่ะเฮ้ยทองทองทองวู้ฮู้ว้าย The Killer Rabbit ไปจ้า อุ้ย
โอ้ย
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วโอมเพียงเพชรทองจงมาวู้ฮู้วู้ วู้เอ้ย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 ไม่ไม่ไม่ชิบหายแล้ว
ฮะ
ทับ
อะไรเหรอ
ฆ่าฆ่าให้ตายหมดเลยกระต่ายมันไล่พี่อยู่ทับให้ตายหมดเลยเดี๋ยวพี่จะไปเก็บเพชรโอเค
<laughs>
เฮ้ยไปเก็บเพชรก่อน ไหนอยู่ตรงไหนไอ้เพชรหายเหรอ
ใช่
ประเด็นคือบล็อกเพชรไง
มันเป็นมันเป็นบล็อกเพชรอันนี้พี่
โอ ย ไม่ไม่มันเป็นบล็อกเพชรไอ้นั่นแต่ว่ามันสามารถใส่ตัวแล้วแตกเป็นเพชรได้โอ้ยแม่งของเออมันจะเป็นเพชรธรรมดา
มันจะเป็นเพชรธรรมดาเหรอ อ๋อ
เซ็งว่ะแล้วมันหายไวเหลือเกิน
มันนับเป็น มัน ไม่ไม่มันนับเป็น entity พี่พอทับคิวปุ๊บของหายหมดเลยด้วยพี่ลองดูแชทดิ
เอาใช่เหรอ
<laughs> ใช่มันนับเป็น
โอ้
entity
ย
มันไม่ได้นับเป็น item
เออ โอเคโอเคโอเคความผิดพลาดของเราเองแหละโอ้
อุ้ยอันนี้ป่ะพี่ขวัญอันนี้ป่ะ
ย โอ้ยโอ้ยไหนไหนไหนแป๊บนึงเออใช่นั่นแหละมันจะเป็นชื่อแบบชื่ออย่างอื่นแต่แต่พอมาใส่ตัวมันก็ได้เป็นเพชรอะ
อันนี้ป่ะ
ใช่ไหม
fake อ้าวของผม fake diamond ไม่
พอไปใส่ตัวแล้วมันกลายไม่กลายเป็นเพชรเม็ดเหรอ
อ่ะพี่ผมให้
<laughs> Fake diamond อ๋ออันนี้แตกไม่ได้อันนี้คือใช้ไม่ได้
<laughs> ไม่โดนหลอก
เออว่ะหรือเมื่อกี้นี้พี่ได้แบบนั้นวะถ้าได้แบบนั้นก็ก็โอเคอ้าว
โอ้ยอีกแล้วเหรอ
ต้องฆ่าอีกแล้วใช่ฆ่าหน่อย มันมาแล้วมันมาแล้วอ้าว พ่อรุนแรงเลยเดี๋ยวเหลือกี่กล่องเนี่ย
บ้าไปเลยผมเหลือยี่สิบ
เฮ้ยแต่พี่ว่าไม่ใช่ว่ะเพชรเมื่อกี้ของพี่มันต้องแตกเป็นเพชรธรรมดาได้แน่เลยอะพี่มีความรู้สึกอะ
ของพี่มันเป็น diamond วูฟ diamond
แม่ง เคลียร์ของทิ้งก่อนอุ้ย potion potion อะไรครับ potion diamond wolf potion อู้หุ้ยโชคร้าย
อุ้ย ในที่สุด
โชคร้ายอุ้ย
เย้ อะไรอะเหรียญ
มันก็แค่ไม่เป็นเหรียญไง
ไอ้ยทำอะไรเนี่ย
มันก็ได้แค่เป็นเหรียญไง
what เอาไปทำอะไรอะ
ว้ายก็ได้แค่เป็นเหรียญไงทำอะไรไม่ได้ไง
The Wolf Shopping list came true if you like shopping อ้าว
มันก็ไปช็อปกับใครไม่ได้อะตอนเนี้ยมันไม่มีใครแลกได้นี่อ๋ออ๋อ
พี่ขวัญ
ไม่เป็นไรเขารอดได้อักอัก
พี่ขวัญ
ไม่เป็นไรพี่มี <laughs> ฟองน้ำ
โอ้ยจีเนียสแล้วพี่ออกไงอะ
ไม่ไม่ไม่คุยหรอกขี้เกียจทีพีแล้วกัน
เพื่ออะไรเนี่ย
<laughs> ไม่ก็ใช้ฟองน้ำดูดน้ำหน่อยไงว้าย
อีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่อันนี้ปิดได้
รีไซเคิลออนไลน์
ไปไปไปเหลือสิบหกกล่องแล้วว่ายังไม่ได้ดาบเลยไอ้ไม้ไม่มีดาบอ่ะแต่อันเนี้ยต้องฆ่า <laughs> อันเนี้ยต้องฆ่าปิดไม่ได้
ขวัญ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรพี่ขวัญเดี๋ยวผมจะรอดไปไกลๆ
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็จะทีพีพี่ไป
แอบเฮ้ย เราก็แอบไปขุดเราก็แอบไปขุดตรงหน้าหมาดิเพชรอ่ะเออ
อ้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ฮะฮะเปล่า
ได้ยินนะได้ยินนะ
ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้พูดอะไร นี่ใครเขาพูดอะไรแล้ว
เออแน่แน่
โอเค
อะไรอ่ะ
Block of Diamond Block of Gold Block of Emerald Block of Iron ยาฮ
เฮ้ย ถามจริงู
เยอะด้วยประเด็นอะ
พี่ขวัญโกงแล้ว พี่ขวัญโกงแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าเราไม่มีของต่อสู้เลยว่ะทุกคน
โอ้
เฮ้ย ทีพีมาดิ <laughs> เฮ้ยขวาน damage สิบสามนี่แหละอาวุธของเรา <laughs> ไม่มีอย่างอื่นเลยได้มีแต่ขวานเฮ้ยแต่ขวานหน้าตาเท่อยู่นะขวานอันเบลเลอร์ด้วย
อุ้ยหัวเบลอเลย
อันเบลเลอร์อะ
เฮ้ย
ฟันหัวทีบอกเลยว่าตายอะไรหน้าอะไรหน้าอะไรเฮ้ยมันคืออะไรอะปืนเหรอ
<laughs> ปืน เอ้าทำไมยิงไม่ได้อ่ะ
<laughs> ไม่มีลูกกระสุนนะสินะ
What
<laughs> ว้ายมีปืนแต่ไม่มีกระสุนว่ะ
โอ้โห
ว้า
เหลือสามกล่องสุดท้ายแล้ว
ย เปิดไวจังอะ
ฮะมันก็มันไม่มีอะไรอะผมเปิดกล่องเงียบบ่อยมาก
เหลือสามกล่องเหรอพี่เหลือสิบเอ็ดกล่องปุ้ง
เปิดได้กล่องเงียบบ่อยมาก
โอ้ยนี่ก็เงียบใช่นี่ก็เงียบเหมือนกันเฮ้ยเค้กเป็นเค้กที่หน้าตาดูแบบไม่ค่อยน่าทานเฮ้ยเฮ้ยกล่องสุดท้ายของเขาเป็นไงครับโชคดีหรือเปล่ารอชมเลย
อุ้ย เอาล่ะ ไม่ได้กล่องสุดท้ายซะหน่อย
ใช่เหรออ๋อยังเหลืออีกกล่องเหรอ
ใช่ บึ้ม
ว้าย
โอ้
<laughs> มาแบบ
ด่วนคลิปด่วน
มามาแบบเยอะมากมาแบบเยอะมากโอ้ยแล้วติดติดไฟติดไฟ
เฮ้ย
ฮึบเฮ้ยเฮ้ยลูกธนูลูกธนูต้องเก็บลูกธนูโอเคเราได้ธนูมาใช้
พี่ขวัญขอลูกธนูลูกหนึ่งดิ
อืมทำไมต้องให้อ่ะ
พี่ขวัญถืออะไรอะระเบิดเหรอ ลูกธนูไม่ใช่รองเท้า
ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร <laughs> ไม่ของมันเต็มไม่ใช่หรอกปืนมันก็ต้องเป็นลูกกระสุนดิ เออมันจะไปใช้ลูกธนูยิงได้ไงล่ะ
อดใจเลย
เว้ย
เศร้าเลย
เว้ย โอเคผมรอดผมบอกเลยแอปเปิลทองแอปเปิลทองก็ไม่มีเฮ้ยแล้วตัวอ๋อ
ผมว่า
เอ็น พี ซี ตายไปแล้วดิเฮ้ยแลกไม่ได้แล้วดิถูกปะ
น่าจะใช่พี่
เพราะว่าเราทับไอ้นั่นตายหมดเลยเพชรทอง ว้าย ได้เหรียญไม้ไม้เลย หุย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 
เราไปซื้ออะไรได้
แต่เนี้ยเพชรนะ
โอ้ย ใช่มันจะแตกมาเป็นเพชรเหรอไม่ใช่แตกมาเป็น Diamond Wolf ไอ้นี่เหรอ
อันนี้มันเป็นเพชรหรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะ
ไม่อันนี้มันเป็น Diamond Wolf Diamond อะ
ดับไฟไม่ได้ขุดเลยได้ปะฮึบมันเข้าตัวแล้วมันคือ Diamond Wolf Diamond Block เอาไปแตกเอาไปแตกเป็นได้ Diamond Wolf Diamond
นั่นแหละ <laughs> ผมบอกแล้วสู
โอเคเออไม่ได้วะไม่ได้วะเฮ้ยแต่มันน่าจะ craft ชุดได้ปะไม้เก็บไว้บ้างหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะผมไม่ได้ drop ผม
อ๋อไม่ได้เปิดได้เลยเหรอ
drop ไม่ได้เลย ใช่ไม่ได้เลย
เฮ้ยกล่องสุดท้ายแล้วเฮ้ย ถือผิดโอ้โหแท่งเบสไปฮะ
<laughs> เฮ้ย แพ้แน่เลยว่ะพี่ขวัญได้บล็อกอ่ะพี่ขวัญขี้โกงอ่ะอยู่ดีพี่ขวัญก็โกงอ่ะ
อะไรใครขี้โกง
จังหวะพี่ขวัญไม่ได้ยินก็ เล็งสักหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเว้ยได้ยินดังตุบเลยอ่ะเมื่อกี้
พี่คิดมากเสียงซอมบี้
นี่หายไปหลักฐานนี่หลักฐานหายไปหลักฐานตรงนี้หายไป
เสียงซอมบี้ เสียงซอมบี้ ไม่มี
อืมเก็บ
เสียงซอมบี้
เก็บเดี๋ยวนี้เก็บเดี๋ยวนี้ <laughs> อย่ามาขี้โกงอย่ามาขี้โกง
เสียงซอมบี้พี่คิดมากโธ
เสียงซอมบี้ก็แย่ละ
่
มีแค่นี้จริงๆเหรอไม่ได้เพชรเลยเหรอ
ใช่ไม่ได้เลยผมได้แค่นั้นอ่ะ
<sighs> ว้าทุกคนนี่ขวัญชนะอีกแล้วอ่ะรอบนับแล้วโคตรเก่งเลยอื้อ
ใครบอก ใครบอกผมจะชนะพี่ให้ดู
อะไร อะไร
ผมจะชนะพี่ให้ดู
มันไปขุดเพชรมาจากตรงไหนวะทุกคน มันไปขุดเพชรมาจากตรงไหนวะ โอ้โห อย่ามาขี้โกงครับอย่ามาขี้โกงครับทิ้งไปครับ
ผมจะชนะพี่ให้ดู
มาครับทุกคนเราหาของไปต่อสู้กันดีกว่าไม่มีชุดอะไรดีเลยอะ
ผมพร้อมแล้ว
มา พร้อมหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
พร้อมตั้งแต่เมื่อวาน
พร้อมใช่ไหม มาเดี๋ยวเราจะมาต่อสู้กันดีกว่านะคะทุกคนสามสองหนึ่งไปฮะเริ่มได้ยิงธนูไปก่อนละกันหนึ่งนัดอุ้ยเขากินยาวอ่ะเขากินยาวอ่ะเขากินยาวอ่ะเอ๊ะเอ๊ะยิงธนูไปอุ้ยอุ้ยทำไมมีดาบใหญ่จังอ่ะเฮ้ยน่ากลัว
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ฮ่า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 มานี่
โหแล้วมันลอยแล้วมันลอย
มานี่ มานี่โอ้ย
เอามันตกมันเจ็บไม่ได้มันเจ็บไม่ได้
โอ้ยโอ้ย
มาดิก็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 มาดิเฮ้ยเฮ้ยมันไม่เจ็บเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยไม่เจ็บแล้วทำไมปองปองอ่ะทำไมเหมือนตีเหล็กเลยอ่ะทำไมปองปองแต่ไม่เอ้ยเฮ้ยทำไมเวียนหัว
มานี่ มานี่ ปองปอง โอ้ยโอ้ย
เอ้ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าดาบโหดเกินไปหรือเปล่าเอ้ยเวียนหัวอีกแล้ว
เอ้ยนั่นทำไมเมื่อกี้เวียนหัวคืออะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมเวียนหัวคืออะไรอ่ะ
เวียนหัวอีกแล้วหรือว่าเป็นเพราะค้อนพี่วะ
ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
ดาบพี่เอ้ยน่าจะเป็นเพราะขวานพี่แน่เลยอ่ะเนี่ยมันตีดังป้องป้องป้องอ่ะเดี๋ยวสักพักมันจะเวียนหัวแน่เลยใช่เหรอใช่เหรอ
โอ้ยเกาะแตกแล้วนะพี่ขวาน เกาะแตกแล้วนะ
ชิบหายแล้วเอานี่ไปกินเอานี่ไปกิน
อะไรอ่ะ
โอ้ยเอ้ยดิโอ้ยเวียนหัวโอ้ยเวียนหัวว้าย
เกาะแตกแล้วนะอ๋อดาวผมสุ่มเอฟเฟกต์เรียบร้อย <laughs> โอเคดาวผมสุ่มเอฟเฟกต์
ดาบสุ่มเอฟเฟกต์เหรอ
ใช่ <laughs> ดาวผมเองอะที่ทำให้เวียนหัว
โอ้โห
<laughs>
ดาบ damage เท่าไหร่
ระดับ damage เจ็ด
เจ็ดเองเหรอแต่ขวานพี่สิบสามเลยนะแกกินยา
ใช่
potion เหรอ
ขวานผมยี่สิบ
แกกิน potion เหรอ
กิน potion ด้วยแล้วก็ขวานผมยี่สิบด้วย
โหแล้วเมื่อกี้ปลาปลาโชคร้ายทำไมโชคร้ายมันเป็นหิวเลือดวะ
ผมมีโพผมมี potion สองอัน
เนี่ยเนี่ยมันคือขวดโชคร้ายแล้วเนี่ย
<laughs>
ว้าย
ว้า โอ้ถ้าเมื่อกี้ผมโดนระเบิดที่ผมตายเลยอะ โคตรโกง
โอเคครับทุกคนเท่ากับว่าวันนี้เราเสมอกันนะคะ
เย้พี่ขวัญไม่ชนะผมหรอก
เย้ เฮ้ย ชนะเว้ย ชนะรอบนับแรกไง แต่ว่าไม้ชนะพี่รอบต่อสู้นะคะทุกคนก็ถือว่าวันนี้เราเสมอกันนะคะ
เย้
โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ